เปิดภาพสุดท้ายอิงดาวดาริกานางเอกหมอลำดังก่อนร่างจมใต้ก้นสระน้ำ ต้องบอกว่ายังคงสะเทือนใจวันนี้เราจะพาทุกท่านมาเปิดภาพสุดท้ายอิงดาว ดุจดาริกานางเอกหมอลำเสียงวิหกก่อนร่างจมใต้สระ น้ำ เรียกได้ว่าเป็นข่าวเศร้าของวงการหมอลำเมื่อคณะหมอลำเสียงวิหกนั้นได้ประกาศแจ้งข่าวเศร้า อิงดาว ดุจดาริกานางเอกหมอลำคณะเสียงวิหก เสียชีวิตจากการจมน้ำและในเวลาต่อมาเจ้าของงานนั้นก็ได้เผยวินาทีอิงดาว ดุจดาริกานางเอกคณะหมอลำเสียงวิหกนั้นหายไป ก่อนพบร่างอยู่ก้นสระน้ำ โดยได้กล่าวว่าก่อนที่อิงดาวจะเสียชีวิต ภายในงานมีการร้องคาราโอเกะกันอย่างสนุกสนานกระทั่งผ่านไปถึงเที่ยงคืนกำลังจะเลิกปาร์ตี้แฟนผู้ตายมาแจ้งว่าผู้ตายหายไป จึงคิดว่าผู้ตายเมาอาจจะหลบไปนอนที่ไหนสักแห่ง จึงได้พากันออกตามหา ทั้งบริเวณบ้านกระทั่งมีน้องผู้ชายในคณะหมอลำได้โดดลงไปสระ เท้าได้ไปสัมผัสโดนร่างของอิงดาว นอนอยู่ก้นสระจึงนำร่างขึ้นมา ริมสระและช่วยกันปั๊มหัวใจ ระหว่างนั้นก็แจ้งกู้ภัยให้มาช่วยเหลือนำส่งโรงพยาบาลศูนย์อุดรธานีแต่ก็ไม่อาจยื้อชีวิตไว้ได้ วันนี้เราจะพาทุกท่านมาเปิดภาพสุดท้ายอิงดาว ดุจดาริกานางเอกหมอลำเสียงวิหก ก่อนร่างจมใต้ก้นสระน้ำ โดยชาวเน็ตได้นำคลิปเหตุการณ์ก่อนที่อิงดาว ดุจดาริกา จะเสียชีวิตมาเผยในโลกโซเชียล พร้อมระบุข้อความว่า RIP อิงดาว ดุจดาริกาขอแสดงความเสียใจกับครอบครัวและหมอลำเสียงวิหกด้วย คลิปสุดท้ายที่ได้เห็นความน่ารักของอิงดาวคนเก่งกำลังจะได้ดีทำไมต้องมาเจอข่าวร้ายแบบนี้